สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับไซต์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ไซต์212เป็นงานของ ESR นะคะ วันนี้ มาพบกับช่างคิงคนเดิม
ครับสวัสดีครับช่างคิงครับเป็น site engineer
ค่ะ ช่างคิงวันนี้เรามาอยู่ไซต์ของ ที่ไหนนะคะ
ตอนนี้พื้นที่จะอยู่ที่นิคมเอเชียสุวรรณภูมิครับ
ค่ะ ค่ะ พื้นที่เท่าไหร่คะไซต์นี้
พื้นที่ของอาคารจะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าตารางเมตร ส่วนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 25 ไร่นะครับ คิดเป็น 40,000 กว่าตารางเมตร
มูลค่างานค่ะ
330 ล้าน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนกันแล้วคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานนะครับ ก็มีรั้วแอมโปที่อยู่ด้านนี้จะเป็นรั้วเมทัลชีทสูง 2 เมตร
ค่ะ
แล้วก็จะมีงานถมดินอยู่โซนออฟฟิศนะครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้เรายัง staff อะไรเข้ามากันหรือยังคะ
ตอนนี้ staff standby หน้างานแล้วครับ
โอเคตู้เตอร์อะไรเข้ามายังคะ
ตู้เข้าวันที่ 5
สัญญาโครงการเริ่มวันที่เท่าไหร่คะ
สัญญาเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ครับ จบ 15 เดือนตุลาจบวันที่ 15 สิงหาปีหน้าครับ
จำนวน
330 วัน
3ก็คือเกือบ1 ปีเนาะ
ครับ
12
ใช่
11 เดือนกว่าๆเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาถ่ายให้ดูคร่าวๆนี้จะมีพิธีไหว้ใช่ไหมเป็นที
ใช่
ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราแพนกล้องดูว่า
ไหว้ ก็เราไหว้กันเสร็จ
ไหว้เปิดไซต์ อันนี้ถมดินเรียบร้อยเตรียมลงเข็มแล้วเนาะยังไง
ตอนนี้ยังเป็นงาน clearing อยู่ครับ ส่วนดินก็จะเป็นดินเดิมที่เขาถมไว้อยู่แต่มีบางส่วนที่เรา clearing ไปฝั่งโน้นจะเป็น ดินเป็นป่าที่เราเข้ามา clearing
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ clearing เสร็จมาแล้ว
มาสั่งลูกน้องเรา
สรุปเรื่องงานที่เข้ามา
อย่าไปเขาก็มาแล้วลูกน้องเรา
ค่ะ ตอนนี้ช่างคนงานอะไรก็เข้ามาเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม standby โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนว่าแบบว่าวันนี้มีพิธีไหว้เปิดโครงการอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆเลยทุกอาทิตย์นะคะทุกอาทิตย์ ทุกเดือน ทุกเดือนดีกว่าค่ะ โอเควันนี้เราจะพามาพบกับวิศวกรระบบสุดหล่อสองคนนะคะ ทั้งสองคนแนะนำตัวหน่อยค่ะ คนแรกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโยอมรินทร์เอียดนาเป็นวิศวกรงานระบบวิศวกรเครื่องกลครับ
หน่วยงาน
212ครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิ วิศวกรงานระบบเหมือนกันครับ อยู่ไซต์งานก่อสร้าง J208 ครับ
J208เหรอ อันนี้มาช่วยเหรอ
ใช่
จะมาคุยกับโอเคอยากให้อธิบายงานระบบคร่าวๆของหน่วยงานนี้หน่อยค่ะ
งานระบบอยู่นี่ก็จะมีระบบพวกระบบไฟ alarm
อืม
ระบบไฟฟ้าแสงสว่างอะไรต่างๆครับ
ค่ะ
ก็มีระบบดับเพลิง ระบบบำบัดน้ำเสียอะไรอย่างนี้พี่ก็มีระบบระบายอากาศด้วยครับ
ค่ะ ตอนเนี้ยช่างโยกับช่างภูมิเนี่ยเข้ามาไซต์212เนี่ย งานเต็มโพเนี่ยเข้ามาทำงานระบบเหมือนมาเดินสายไฟฟ้าอะไรเรื่องอะไรไว้บ้างแล้วคะมาเตรียมงานอะไรไว้บ้างแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ก็มีเข้ามาดูหน้างานครับว่าเราจะใช้ไฟตรงไหนบ้าง ใช้น้ำตรงไหนบ้างครับ
อืม
ก็มาสำรวจดูว่าใช้เท่าไหร่ แล้วก็การยาของมาติดตั้งที่หน้างานครับ
อ่ะใช่ไหมคะช่างภูมิ
ใช่ครับ
ค่ะ เออ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกเดือนหนึ่งความคืบหน้าของงานระบบว่าไปถึงไหนแล้วเนาะค่ะ วันนี้มันเป็นเรื่องเริ่มต้นแหละอย่างที่บอกว่าวันนี้มันเป็นวันไหว้วันที่เข้ามา survey หน้างาน ก็คือช่างภูมิกับช่างโยเนี่ยก็จะเข้ามาดูหน้างานว่า งานระบบงาน tempo อะไรเงี้ยต้องใช้อะไรบ้างสายไฟฟ้าต้องใช้เท่าไหร่หลอดไฟเท่าไหร่พื้นที่หน้างานจริงเป็นยังไงถูกไหมคะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับเราสามคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะเนาะไปแล้วเนอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายสวัสดีค่ะ
เป๊กอยากออกกล้อง
You know I'm gonna get.